สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจ้านี่เลยนะครับนี่ keyboard Royal Kludge นะครับ keyboard ไซส์มินิ 60% มีฟังก์ชันแบบว่าเพียบเยอะมากๆ และที่สำคัญพกพาสะดวก เพราะว่ามันเป็น keyboard ไร้สายนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว Royal Kludge RK61 ว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยมาพร้อมกับอะไรบ้าง เปิดกล่องออกมาเลยแน่นอนว่าต้องเจอตัว keyboard ก่อนอยู่แล้วนะครับ ตัว keyboard เนี่ยหุ้มด้วยถุงกันฝุ่นนะครับอย่างดีเลย ในถุงก็จะมีคู่มือแนบมาให้ด้วยนะครับ เปิดคู่มือมาก็ วิธีใช้งานทั่วไปไม่มีอะไรมากนะครับ มีอะไรอีกไหม ต่อไปก็เป็นสาย USB นะครับ เป็นหัวของ Type C ตัวถอด Keycap กับสวิตช์แล้วก็สุดท้ายเป็นสวิตช์สำรองนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 อัน หมดแล้วครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ เรียกได้ว่ามากันแบบครบๆเลยทีเดียวจบพร้อมกับ service ตัวเองได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าเห็นเล็กๆแบบนี้มันจะมีฟังก์ชันอะไรที่แบบว่าการใช้งานเนี่ยโดนใจเรามั่ง เรามาเริ่มจากรูปร่างหน้าตาของเขาก่อนเลยนะครับ เจ้า RK61 เนี่ยนะครับผิวพรรณของเขาเนี่ยเป็นสีขาวล้วนทั้งตัวเลยนะฮะ รวมไปถึงปุ่ม Keycap ก็เป็นสีขาวด้วยนะครับ มีทั้งหมด 61 ปุ่ม body ของมันเป็นพลาสติกสีขาว น้ำหนักถือว่าเบาเลยนะครับทำให้เราพกพาไปที่ไหนก็ได้เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบาย มุมด้านขวาล่างตรงสันนะครับก็จะมีโลโก้ Royal Kludge สกรีนเข้ามาด้วยนะขนาดของเจ้า RK61 ตัวนี้นะครับยาว 289 มิลนะครับกว้าง 103 มิลแล้วก็สูง 39 มิลเรียกได้ว่าเล็กเหมาะสำหรับการพกพาจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเขากันบ้างนะครับ ตรงด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเก็บ USB Wireless นะครับ ตัวนี้เอาไว้เสียบเพื่อไว้เชื่อมต่อสัญญาณ Wireless 2.4 GHz นะครับ ตัวหลุมตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับ เวลาเรากด USB ลงไปมันก็จะดูดติดหนึบเลย ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ยกเว้นว่าเรากระแทกแรงๆ ก็อาจจะมีหลุดบ้างสำหรับ RK61 ตัวนี้นะครับเขาก็ไม่ได้ให้ตัวปรับระดับความเอียงของ keyboard มาให้นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวยางรองทั้ง 4 มุมแทน เลื่อนลงมาอีกนิดนะครับ ตรงกลางด้านล่างนะครับจะมีสวิตช์เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับสำหรับปิดเปิดการใช้งานของ keyboard เลื่อนมาทางด้านขวาของตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็จะเป็นอีก1สวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้เอาไว้ใช้สลับกันนะครับระหว่างบลูทูธและ Wireless สำหรับตรงสันด้านบนนะครับก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับที่เอาไว้ทำการเชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าใช้ในกรณีที่ชาร์จแบตเข้ากับตัว RK61 นั่นเองแบตเตอรี่เนี่ยมีความจุถึง 1,450 มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะฮะสำหรับถ้ามันเกิดไม่พอจริงก็เสียบสายชาร์จเข้าไปใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วยก็ได้ สำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ 3 ช่องทางด้วยกันคือ 1 ผ่านสาย USB Type C นะครับ อันนี้คือเสียบตรงๆเลย 2 ผ่าน USB Wireless ตัวนี้นะครับ โดยเสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์ของคุณ ตึ้ม เสียบเข้าไป จากนั้นก็ปรับสวิตช์ด้านหลังเป็นเชื่อมต่อแบบ Wireless จากนั้นก็เชื่อมต่อได้ แล้วก็อย่างที่ 3 อย่างสุดท้ายก็คือเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อไร้สายเนี่ยเขารองรับ Windows Mac iOS Android คือรองรับหมดแล้ว มีคน test ให้แล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยใช้ได้แน่นอน สวิตช์ของเขาก็มีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกัน เป็น Blue Red แล้วก็ Brown ส่วนตัวผมตัวนี้นะครับ เป็น Brown สวิตช์เพราะว่าผมชอบ 2 จังหวะของ Blue แล้วก็ชอบความเงียบของ Red ก็ตกมาเป็น Brown ถือว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งระหว่างคนชอบแบบ 2 สวิตช์ก็อันนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดละสำหรับตัวสวิตช์เนี่ยเป็นแบบ Hot Swap นะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องส่งช่างนะครับ ในกรณีถ้ามีปัญหาอะไรเกิดสวิตช์พังไปสักตัวหนึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เองเลย เพราะว่าเขามีสวิตช์สำรองมาให้ด้วยนะครับ วิธีเปลี่ยนนะก็ไม่ยากเลยนะฮะ ก็ใช้ตัวคีบที่เขาแถมเข้ามาเนี่ย คีบขึ้นมาตรงๆเลย ดึงขึ้นปึ้ง จากนั้นก็เป็นการถอดเสร็จเรียบร้อย เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปตรงๆ เอาขาให้ตรงรู จากนั้นเสียบลงไปเรียบร้อยครับ เสร็จ อันนี้ถือว่าจบละใช้งานต่อไปได้เลย ตัว keycap ที่แถมมานะฮะก็จะเป็นแบบ ABS Double Shot นะครับ มีไฟลอดที่ตัวหนังสือด้วยนะครับ และที่สำคัญเหมาะสำหรับสายจิ้มอย่างผม เพราะว่ามีฟอนต์ไทยนะครับ ด้วยว่าตัวผมเนี่ยพิมพ์สัมผัสไม่ค่อยได้ ดังนั้นก็เหมาะกับสายจิ้มที่มีฟอนต์ไทยมาให้นะครับ ก็พิมพ์สะดวกสบาย และบางปุ่มตรงสันของเขานะครับ ก็จะมีสกรีนสัญลักษณ์นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้กับปุ่มฟังก์ชัน แต่ว่าตรงสัญลักษณ์นั้นนะไฟไม่สามารถลอดได้นะ สำหรับโหมดไฟเนี่ยเขาบอกว่าให้มาถึง 9 แบบ แต่ผมลองใช้ดูผมว่าน่าจะมากกว่า 9 นะ <laughs> คือเยอะมากนะไม่ถ้วน ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันแล้วกันว่ามีไฟแบบไหนกันบ้าง การเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชันนะครับ พร้อมกับปุ่มที่อยู่ด้านบนของปุ่ม Enter นะครับ ถ้าคุณคิดว่าโหมดที่เขาให้มาเนี่ยมันยังไม่แบบยังไม่ match กับเราอะสามารถไปโหลดซอฟต์แวร์แล้วก็ปรับแบบที่เป็นตัวเราเองได้ ซึ่งมันจะละเอียดกว่านั้น สำหรับคนที่เคยใช้ keyboard แบบ full board เต็มๆเนี่ยอาจจะงงเล็กน้อยนะครับว่าเฮ้ยไอ้ปุ่มที่มันหายไปเนี่ยฉันจะไปหามาจากไหนอย่างปุ่ม F เนี่ยมันหายไปเลยปกติกด F5 ในการ refresh หน้าจอไม่ต้องตกใจนะครับไอ้ปุ่มที่มันหายไปเนี่ยมันก็จะเอามารวมกันอยู่ตรงนี้จะเห็นว่าตรงสันของ keycap อ่ะก็จะเป็นของสัญลักษณ์ต่างๆผมยกตัวอย่างให้ตรงปุ่มเลข5เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ F5 เพียงแค่เรากด FN และกดปุ่มเลข5ก็จะแทนกับปุ่ม F5 ได้ในการ refresh หน้าจอปุ่มอื่นๆก็เช่นกันนะครับสังเกตสัญลักษณ์ตรงสันของเขาแล้วก็บวกกับปุ่ม FN เข้าไปคุณก็จะได้กดปุ่มนั้นอย่างสมใจแน่นอนสรุปคร่าวๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ต้องการ keyboard แบบพกพาผมว่าอย่างเซตของผมโน้ตบุ๊ก keyboard แล้วก็เมาส์ไร้สายอีกหนึ่งตัวมันสามารถพกพาไปไหนก็ได้ด้วยน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยากพกพาหรอกอยากได้โต๊ะแบบ minimal keyboard เล็กๆเมาส์เล็กๆผมว่าตัวนี้น่าจะโอเคด้วยราคาของมัน 1,790 บาท ย้ำอีกครั้ง 1,790 บาทพร้อมประกัน 1 ปีสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหา keyboard พกพาแบบไร้สายนะครับผมว่า RK61 น่าจะตอบโจทย์ของคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ